ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
FC นะครับแฟนๆรายการนะครับช่อง YouTube Aเติ้ล007ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับคลิปนี้นะครับพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับ
ครับ
ที่เขาจะได้หูจักว่า ว่าวจุฬานี่นะครับ ที่เขาซื้อมานะครับ
ครับ
หรือว่าที่เขาตกแต่งเข้าใส่สนุเรียบร้อยแล้วเขาเห็นจังไดเขาจะอยู่จักว่ามัน
ครับ ท่อกันครึ่ง
เสมอกันหรือว่าเกิงกันนะครับพี่น้องหรือว่ามันจะเกิงกันวิธีเบิ่งจังไดครับไปชมคลิปครับ
ครับ ครับไปเลยครับ
นี่ครับวิธีนะครับ คือเอาหามุมนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับใส่มุมแล้วก็อันนี้มาใส่มือเฮานะครับแล้วก็เฮาเบิ่งจังหวะมันเหินนะครับนี่ เนี่ยว่ามันเหินไปหน้าหรือไปหลังหลายนะครับ
ครับ
เหินไปหลังก็คือมันจะตกไปทางหลังนะครับนี่
ครับมันจะนักหลังเลย
อันเว้าสู่กันฟังทางเตือนกันเหินไปหน้าคือ
ครับ อันนั้นไปนานี่ตอนมันขึ้นนี่มันจะจิ้มลงครับนั้นไปนานี่
นี่เราหัวมันจะเสียบเวลาเฮาวัดนี่หัวมันจะเสียบนะครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำหนักที่ผสมดุลนะครับ นี่คือการผูกธนูที่ผิดนะครับนี่เขาผูกธนูลำหนามาทั้งหัวจังซี่นะครับ
นะครับ มันลงหนา
ลักษณะบ่าวเฮานะครับสิกิ้มลงทั้งหน้านี่ครับเห็นบ่ห
ครับ นะครับ
ัวมันสิดักลงมาหน้านี่ครับหัวมันสิดักลงมาหน้านี่คือหนักหัวนะครับ
ครับ
แบบนี้คือหัวเสียบนะครับบ่าวหัวเสียบ
ครับบางหัวเสียบ
บัดนี้เขาเสียให้มันสมดุลก็คือเขาดึงธนูกลับขึ้นที่นี่ นี่ครับพี่น้อง
ครับสมดุล
ดึงธนูกลับขึ้นมาไว้จุดนี้นะครับนี่บ่าวสิสมดุลเลยครับเห็นบ่นี่สร้างเตือนที่จับมุมหนึ่งแม่นบ่ครับนี่
ครับ ครับ นี่ครับ
สร้างเตือนจับไว้มุมหนึ่งนะครับ
ที่จริงอ่ะเอานิ้วไปทางไหนก็ได้ครับ
แล้วก็นี่ครับนี่ มุมหนึ่งก็จะอยู่จังซี่ให้เป็นเหลี่ยมนะครับมองแทกนี่ให้เป็นเหลี่ยมนะครับพี่น้องนี่คือการแทกสมดุลของบ่าวนะครับนี่
ครับ
บ่าวที่เสมอแบบนี้เดี๋ยวไปเล่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าแบบนี้ขึ้นดีซ้ำใดครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับ ครับ
ครับมาเบิ่งบ่าวที่เฮาจัดแต่งทรงแล้วนะครับได้ความสมดุลของสนูเรียบร้อยนะครับทั้งเข้า3 2 1ไป นะครับพี่น้องอันนี้ครับ สวยงามครับ ขึ้นดีว่ามีอย่างเที่ยงที่รี่ครับผม ของจริงของแท้แน่นอนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อกด subscribe ให้กับทางทีมงานเฮานำเนี่ยครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับ
ทีมงานซากเติ้นนะครับก็มาบอกสู่พี่น้องฟังนะครับ ว่าการแทกตะเกียงนะครับต่างๆพี่น้องก็คงจะได้เห็นแล้วครับเบิ่งตามคลิปเลยนะครับเด้อ
ครับ
แต่เฮ็ดเข้าเฮ็ดหยังใส่สนูพี่น้องอย่าหูจักว่ามันเกืองหน้าเกืองหลังเกืองท้ายเกืองซ้ายเกืองขวา
ครับ ครับ ครับ
ไก่พี่น้องวัดคืออยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับ
ครับ
สุดท้ายคลิปนี้นะครับก็คงขออยู่ที่ไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวจะแล่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันจะขึ้นอยู่สอดแจ้งบ่อีกเทื่อหนึงนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ